Viza Channel สวัสดีครับ วันนี้เราพามาเที่ยว ตลาดปลาชลบุรีกันดีกว่านะครับ มาดูไม่เคยมานี่เป็นการมาครั้งแรกนะฮะ ก็ไม่อินเทนกับเขานะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศข้างในครับเผื่อใครยังไม่เคยมานะว่าที่นี่มีอะไรให้เรา เดินเที่ยวหรือมีอะไรให้เรากินบ้างนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลย ภายในนะครับก็จะมีร้านอาหารทะเลร้านอาหารซีฟู้ดเต็มไปหมดเลยนะครับนี่ครับหอยนางรมตัวเบ้อเร่อเท่อเลยนะครับส่วนระหว่างทางเดินทั้งหมดก็จะอยู่เหมือนอยู่ในญี่ปุ่นเลยนะครับผมเนี่ยใครอยากซึมซับความเป็นญี่ปุ่นแบบไม่ต้องเสียค่าตั๋วเครื่องบินไปญี่ปุ่นนะครับก็แนะนำที่นี่ได้เลยนะครับอาหารค่อนข้างหลากหลายนะครับนี่มีทุกๆอย่างเลยนะครับนี่ไฟกระพริบเป็นดิสโก้เชียว อ่ามาดูร้านต่อไปนี่ปลาหมึกนะครับใครสาวกปลาหมึกที่นี่มีปลาหมึกหลายร้านมากๆเลยนะครับราคาก็ค่อนข้างดีนะครับราคาไม่ได้แพงเลยหันซ้ายมาเจอเคฟเคฟเย็นนะครับของโปรดของหวานของใครหลายๆคนนะครับซึ่งก็เป็นของผมเหมือนกันซึ่งตอนไปถึงกะว่าจะกินแต่ผมกดลืมครับผมส่วนตรงนี้ผมขออภัยด้วยเสียงไมค์มันหายนะครับผมก็คือตอนนี้ผมบ่นเรื่องห้องน้ำนะครับ ตรงบริเวณที่จอดรถนะครับจะมีห้องน้ำให้เข้านะครับเป็นห้องน้ำติดแอร์ ผมเจอค่าเข้าห้องน้ำนะครับสิบบาทก็ค่อนข้างตกใจนะเพราะว่าราคาสิบบาทในการเข้าห้องน้ำหนึ่งทีก็ค่อนข้างแพงสำหรับผู้ชายนะผู้ชายแค่เดินเข้าไปฉี่นะครับ แพงมากๆเลย บนยังไม่ทันไรเดินเข้าไปข้างในก็พบแสงสว่างนะครับด้านในสุดนะครับจะมีห้องน้ำอีกหนึ่งโซนนะครับซึ่งตรงนี้แค่ห้าบาทนะครับซึ่งตรงนี้ไม่มีแอร์นะครับใครอยากเสพแอร์แล้วจ่ายสิบบาทก็ไปตรงลานจอดรถนะครับใครอยากห้าบาทก็มาด้านหลังตรงนี้ได้เลยนะครับผมก็มีสองแบบให้เลือกนะครับผม ที่นี่ถ้าเห็นจะเห็นพวกร้านไอติมเยอะ ก็คือเราอยู่เมืองไทยเนาะเมืองไทยก็จะอากาศร้อนใช่ไหมเราก็จะเห็นร้านไอติมอยู่จำนวนมากนะครับไปเราไปหาอะไรกินกันนะครับ ของโปรดของโปรดเนี่ยสมาชิกของเราวันนี้มากันแล้วนะครับที่เหลือคนที่เหลือของเรามาแล้วนี่พอสมาแล้วนี่พอสพอสพาลอสพอส แล้วก็พาริพีท พาริพีทเด็กตื่นสายนะครับวันนี้ใช่ไหมพี่ตื่นสายใช่ไหมวันนี้ อีกหนึ่งเมนู ปลาหมึกชุบแป้งทอด นี่โอ้โห เนื้อปลาหมึกแบบแน่นๆ จิ้มกับซอสพริก แล้วก็เข้าปากงา อืม อร่อยอร่อย มาอย่างหนึ่งแล้วปลาหมึกกระดุกกระดิกไหนพอกินโชว์หน่อยเด้นี่มันยังดุกดิกอยู่เลยเนี่ยดูดิ กระดุกกระดิกกระดุกกระดิกเหมือนจิ้งจกเลย อุ้ยบรับบรับบรับโอ้โหบับบับบับเป็นไงบ้างเต็มสิบให้กี่เปอร์เซ็นต์
ให้เก้า
โอ้โหเต็มสิบให้เก้าเลยเหรอโอเคกินก็ให้ตับตับไปเลยนะครับ สดๆเลยนะครับป้ายลุยนี่นะจ๊ะจิ้มจิ้มซีฟู้ดฮะ ฮะ แล้วก็ซัดเข้าปากไปเลย อืม เสร็จภารกิจตลาดปลาบางแสนนะครับเรากำลังจะไปไปบางแสนต่อนะครับเราไปนั่งทะเลกันต่อนะฮะ
ดูหน้าก็รู้ว่าแดดไม่แดด
ดูแล้วดูหน้าหน้าเวอร์อะ
แดดแยงตา
หน้าเวอร์อะมันไม่เห็นแดดมันร้อนขนาดนั้นเลย
แสบอยู่แสบตาอยู่
ไปบางแสนนะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย สะดุดแค่นี้หัวเราะสะใจมากเลยนะฮะมือถือเกือบปลิวเนี่ย
เล่กันหน่อย
เย่ เจเล่ไม่ใช่สปอนเซอร์นะครับถ้าอยากเป็นสปอนเซอร์ก็เข้าได้นะครับสวัสดีครับถึงบางแสนแล้วจ้า
ฮัลโหล
ฮัลโหล วันนี้โชคดีมากนะครับมาแบบไม่มีแดดเลย แบบแสงแค่มีแสงธรรมดาสลัวๆแล้วก็ สามารถออกไปเดินเล่นได้เลยเดี๋ยวจะพา
แต่คนเยอะมาก
ใช่เออใช่วันนี้วันอังคารนะแต่คนเต็มบางแสนเลยก็งงเหมือนกันว่า ทำไมคนถึงเยอะขนาดนี้นี่นะครับมาบางแสนจะมีป๊อปคอร์น
พบคน
ป๊อปคอร์นยักษ์มาด้วยนะครับจากเมเจอร์นะครับเมื่อวานนี่คนนี้เป็นคนไปเอามา
ใช่ร้อยเก้าเก้าบาทมันลดราคาอยู่
ไปดูหนังมาใช่ไหม หนังเรื่องอะไร
เรื่อง Paw Patrol
อะไรนะ
Paw Patrol
พ่อประจอ ลืมบอกไปนี่นะครับ วันนี้ ท่านแม่นะครับ กับท่านน้องนะฮะกินเจนะครับ กินเจครับแต่มาเที่ยวบางแสนด้วยความที่จะต้อง
เป็นตลาดปลาแต่กิน
นี่นี่นี่ ซื้อข้าวกล่องนี่นี่นี่ข้าวกล่องเซเว่น นี่ข้าวกล่องเจเห็นไหม
อร่อยไหม
เซเว่นช่วยคุณได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจากไปด้วยบรรยากาศบางแสนให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับเผื่อใครไม่ได้ไปทะเลนานๆนะครับวันนี้หาดบางแสนน้ำใสแจ๋วเลยนะครับเรียกได้ว่าเหมือนสระว่ายน้ำกันเลยทีเดียวก็อยากให้เพื่อนๆที่ทุกคนนะครับที่ไปเที่ยวทะเลนะครับหรือไปเที่ยวธรรมชาติก็ช่วยกันรักษาความสะอาดด้วยนะครับเพื่อการอยู่ร่วมกันและความอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขของเมืองไทยไปอย่างยาวนานนะครับฝากกดติดตามนะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในการใช้ชีวิตนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายราตรีสวัสดิ์ครับผม